ดูดวงชาวราศีธนูในช่วงที่ดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ในวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2568 เป็นลักษณะของการที่ดาวเสาร์เดินพักกรนะคะ หรือเดินพักหรือว่าเดินผิดปกติเดินเสิร์ชนะคะดูลักษณะของการเดินผิดปกติของดาวเสาร์ช่วง 3 เดือนนี้จะไปสิ้นสุดประมาณช่วงสิงหาและจะย้ายจริงในปี 2569 สำหรับดาวเสาร์ที่ในตำแหน่งนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูเป็นลักษณะของการเบียดเบียนที่อยู่ จะต้องมีการโยกย้ายที่อยู่อาจจะเอารถไปซ่อมหรือเปลี่ยนรถใหม่นะคะอาจจะเอารถของคนอื่นมาใช้ อาจจะทำให้คุณนะทำอะไรไม่สะดวกสบายมากกว่าเดิม แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย manage ให้ดีๆนะคะ เพราะคุณจะหมดไปกับเรื่องของการลงทุนทางด้านอสังหาลงทุนทางด้านรถ ถ้าซื้อรถใหม่ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่ต้องแต่งรถหรือต้องไปดูแลไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของรถนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาประกอบด้วยนะช่วงนี้นะคะในช่วง 3 เดือนนี้ถ้าคุณซื้อรถหรือถ้าคุณมีรถอยู่แล้วช่วงนี้จะเป็นเรื่องของอาจจะต่อประกันอาจจะมีภาระที่จะต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่นะคะเพื่อต้องการความเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะปรับเปลี่ยนรถนะคะแต่ก็อาจจะเป็นการฟาดเคราะห์ที่ดีในการที่คุณจะต้องไม่ต้องไปเสียอะไรมากสำหรับส่งผลทางด้านการงานไหมเพราะว่าคุณไปทำงานนะคะเมื่อคุณทำงานก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของงาน ล่าช้ามีปัญหาเรื่อง รถการเดินทางอะไรต่างๆเข้ามาประกอบก็อาจจะเรื่องหงุดหงิดแต่ก็จะต้องไป support จ่ายกับตรงนี้นะคะกับเรื่องของการเงินนะว่าถามว่างานมีผลไหมก็คือถ้าทุกอย่างไม่อำนวยมันก็จะมีผลนะคะแล้วก็จะทำให้คุณเสียเงินเพราะดาวเสาร์เป็นเรือนทรัพย์ของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะก็จะส่งผลของงานเงินเป็นเรื่องปกติถ้าสำหรับในเรื่องของครอบครัวสัมพันธ์ในรอบครอบครัวนะก็เป็นลักษณะของคนในบ้านห่างไกลกันไม่ได้คุยกันไม่ได้สื่อสารกันนะคะเพราะในชีวิตเนี่ยช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ก็จะทำให้เราอ่ะเหมือนกับต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำมันก็เลยอาจจะมีอารมณ์ที่มีอะไรไม่ถูกใจกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าคุยได้ปรึกษาได้นะคะรวมถึงการใช้รถใช้อะไรด้วยถ้าไปแย่งไปใช้ของกันและกันนะคะในอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดนะคือมันไม่ถนัดหรือมีประเด็นปัญหากันก็อาจจะมีเรื่องเบาะแว้งกันเพราะฉะนั้นก็จะทำส่งผลทำให้งานไม่เดินนะคะการทะเลาะกันในครอบครัวก็จะส่งผลในเรื่องของงานเพราะอาจจะมีเรื่องจุกจิกจุกจิกของนั่นของนี่ไม่เจอนะคะก็ทำให้งานล่าช้าก็เลยเป็นเรื่องของอารมณ์และก็เป็นเรื่องของการเสียเงินนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะคะต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนนะคะแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาทำให้ไม่มีประเด็นต่างๆทำให้งานของคุณสามารถเดินไปได้อย่างดีนะคะเรื่องจุกจิกจะเป็นชนวนปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งกับเรื่องครอบครัวเรื่องเงินเรื่องงานเข้ามาประกอบกันทุกอย่างเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูต้องระงับอารมณ์นะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เพราะยิ่งช่วงนี้ดวงคุณโคจรเป็นปากค่อนข้างอ่อนแอด้วยนะในระยะเวลา1ปีนี้คุณอาจจะต้องไปทำอะไรเพื่อคนอื่นมากกว่าจะทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงระยะเดือนพฤษภาเป็นต้นไปแล้วก็ลากยาว1ปีนะสำหรับดวงของคุณเพราะว่าชาวราศีธนู เจ้าเรือนตัวเองโคจรเสียนั่นเองนะคะ